Hi Munich on board อี พี ที่ แปด แล้ว อัปเดตอาการแม่ท้องกันหน่อยนะครับ
อืมตอนนี้อัปเดตของวีคที่
สามสิบสองถึงสามสิบห้า week
เอ่อตอนนี้น้ำหนักขึ้นมา สิบห้ากิโลแล้วตั้งแต่เริ่มท้องเนาะ
อืม อือฮึ
ซึ่งมันก็จะยังขึ้นต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเหมือนแบบคุณหมออ่ะก็บอกว่าคือในทุกหนึ่งอาทิตย์อ่ะน้ำหนักก็ควรจะขึ้นไปด้วยหนึ่งกิโล
อืม
ตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นมาเราก็ทำน้ำหนักเต็มที่มาก
เด็กก็จะขึ้นด้วยเหมือนกันเขาเฉลี่ยว่าตกวันละประมาณ
ใช่
สามสิบ กรัม ซึ่งตอนนี้น้ำหนักของน้อง Munich ก็ สองพัน
สองพันสี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัม เย้
แต่ว่าหมอบอกว่าตัวเล็กไป คือแบบจะต้องแบบกินแม่จะต้องกินเพิ่มอีกเพื่อแบบให้น้ำหนักลูกอะเพิ่มขึ้น
อืม
จริงๆแล้วเราไปหาหมอมาวีคที่สามสิบห้าอืมก็แบบคือหมอก็แบบบอกประมาณว่าเด็กอะควรจะน้ำหนัก สองพันห้าร้อย กรัมแล้ว หมอก็เลยแนะนำว่าให้กินแป้ง
อืม อืม
ให้เยอะขึ้น
อืม
คือแบบกินจุกจิกเยอะขึ้น กินขนมปัง กินเส้น กินข้าว กินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้มากขึ้นเนาะอืมซึ่งอาการตอนนี้ก็เราอ่ะก็เริ่มแบบด้วยความที่เด็กอ่ะตัวใหญ่เริ่มจะคับมดลูกและเหมือนแบบน้ำคร่ำอ่ะเริ่มน้อยลงใช่ไหมคือแบบตัวเขาใหญ่มากจนแบบเขาแน่นไปหมดเขาก็จะขึ้นมาถึงข้างบนนี้ละ
อืม อืม
เออเราก็จะเริ่มแบบมีอาการแบบหายใจไม่ออกเออเหนื่อยง่ายทำอะไรก็เหนื่อยกินได้น้อยเออเรียกว่ากินได้น้อยละกัน
ง่าย อืม อืม
เพราะแบบทุกอย่างถูกดันขึ้นมาอยู่นี้
อืม
ก็คือทุกอย่างจะเล็กลง
ใช่
เออก็แบบคือทำอะไรก็เริ่มลำบากมากขึ้นเรื่อยๆอ๋อแล้วช่วงเนี้ยคือเราอ่ะรู้สึกว่าว่าน้องอ่ะก็คือจะดิ้นแบบไม่ได้ดิ้นแบบปุกปักปุกปักแบบเหมือนแบบช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเคยบอกไปว่าดิ้นแบบปูดไปซ้ายทีขวาทีใช่ปะคือตอนเนี้ยกลายเป็นแบบเหมือนดิ้นแบบขยับตัวเล็กๆแบบกรึ๊กกรึ๊กอย่างเงี้ยดิ้นเบาแต่ดิ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆคือแบบเกือบทุกหนึ่งหรือสองชั่วโมงอย่างเงี้ยก็จะมีการดิ้นอ่ะหนึ่งครั้ง
อืม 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 อืม
เออประมาณนั้นซึ่งตอนเนี้ยคือวีคที่สามสิบห้าเนี่ยคือจริงๆเด็กอ่ะพัฒนาการก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์และเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
คือแบบพร้อมออกได้แล้วคือถ้าใครแบบคลอดก่อนกำหนดอ่ะ
อืม
ก็คือแบบก็จะเริ่มตั้งแต่วีคที่สามสิบห้าเนี่ยแหละเป็นต้นไปคือมาถึงวีคที่สามสิบห้าเนี่ยน้องอ่ะควรจะกลับหัวแบบ
อืม ลงมาอยู่ข้างล่าง
อยู่ในอยู่ในท่าเตรียมคลอดแล้วเออถ้าลูกใครที่ยังแบบยังไม่ได้กลับหัว
พร้อมคลอด อืม
ก็คือควรปรึกษาหมอแล้วว่าเราอ่ะควรจะไปผ่าคลอดดีไหมหรือว่าแบบอะไรยังไง
อืม ผ่าคลอด อืม อืม
ซึ่ง Munich เนี่ยกลับหัวละ
กลับมา
เออกลับมารอตั้งแต่วีที่แบบสามสิบกว่าๆแบบ
พักใหญ่แล้ว อ่า อืม
ต้นๆละคือมารอแบบรอแบบพร้อมออกมาก
อืม อืม
ก็ได้แต่บอกลูกว่า
อย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆนะหนูแบบอย่าเพิ่งรีบออกมาเออเพราะเราอ่ะกำหนดผ่าคลอดเนี่ยวีคที่สามสิบแปด
อืม
อืมก็อีกอีกนิดเดียวเราก็ใกล้ละใกล้ถึงจุดเป้าหมายของเราละ
อืม
ช่วงนี้ก็ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าแบบ น้องดิ้นดิ้นแบบทั้งคืนอะ
อืม
คือตื่นมาดิ้นทุกหนึ่งสองชั่วโมงอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกแล้วเราก็จะตื่นมาด้วย
อืม
เออแล้วบางทีดิ้นไปปั๊บบางทีไปเตะจุดแบบจุดสำคัญ
อืม
ทำให้เราอะกลายเป็นแบบเหมือนแบบชาไปเลยทั้งขาหรือเป็นตะคริวหรืออะไรเงี้ยเออคือแบบ
ชา ไปโดนเส้นไง อืม
บางทีเจ็บมากเจ็บจนแบบอ้อ เออไม่ไหวอ่ะบางทีก็แบบดิ้นขึ้นมาถึงแบบบนซี่โครงอ่ะคือเราไม่รู้ว่ามันแบบคือตรงเนี้ยคืออะไรแต่แบบคือเหมือนเขาดิ้นอยู่ลอดใต้ซี่โครงเราอ่ะเออแบบคือเจ็บมากคือแบบทั้งเจ็บทั้งจุกเออแต่ก็แบบใจเย็นๆนะหนู
อืม อืม อืม
มัมมี่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยเออก็คุยคุยด้วยตั้งแต่สามสิบสองวีคเนี่ยคือเราอ่ะก็จะต้องแบบพยายามบำรุงตัวเองให้ได้รับสารอาหารมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราต้องกินน้ำเยอะๆ
อืม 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 อืม
อืมแล้วก็คือสิ่งที่เรากินอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องกินเพิ่มขึ้นอย่างเช่นแบบนม
อืม
เออก็คือต้องแบบช่วงเนี้ยก็คือแบบต้องมีวินัยมากๆในการกินนมว่าแบบวันละหนึ่งกล่องสองกล่อง คือต้องทำให้ได้อ่ะเออแล้วก็แบบกินน้ำมะพร้าว
อืม อืม
เพื่อให้น้องเนี่ยเวลาคลอดออกมาไข่เป็นใสๆเออเออก็แบบ
ไข่เป็นสาย อ่า
จะได้ดี
อืม
กับน้องเนาะแล้วก็ช่วงเนี้ยตั้งแต่ไตรมาสสามเนี่ยเราก็ควรจะกินน้ำหัวปลีด้วยเพื่อที่แบบบำรุงน้ำนม
อืม
เวลาคลอดออกมาจะได้มีนมให้น้องกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออประมาณนั้นผลไม้อะไรเราก็ทานปกติเน้นกินเป็นผลไม้ที่แบบวิตามินซีสูง
อืม
อืมบวกกับอีกหนึ่งอย่างคือกินไข่ต้มทุกวันจ้า สารอาหารต้องได้เยอะมากๆเออคือแบบ
อืมขุนเต็มที่
ตอนเนี้ยคือ ถ้าแม่คนไหนแบบเครียดเรื่องน้ำหนักก็คือไม่ต้องไปชั่งมันแบบ
อืม
เออชั่งชั่งมันไปเถอะแบบอย่าไปชั่งน้ำหนักแล้วแบบ เออกินเข้าไปกินเยอะๆเพราะมันมันโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะเออคือแบบจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่วิธีการกินของเราละ
พอเข้าสู่วีคหลังๆเนาะเราก็ต้องเตรียมตัวเรื่องของการคลอดมากขึ้นใช่ไหมเรายังไม่ได้มีเวลามารีวิว่เรื่องเรื่องกระเป๋านะแต่ว่าเราอ่ะจะพูดเรื่อง
อืม ใช
ห้องพักก่อน
คือเราผ่าคลอดเรามีกำหนดชัดเจนใช่ไหมเราก็จะเริ่ม plan ได้แล้วว่าเออนอนห้องนี้นะแบบ
อืม
อยากพักห้องประเภทแบบไหนไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความที่ใน
อืม จะได้บุ๊กวันได้เลย
ใช่ในแพ็กเกจผ่าคลอดอ่ะคือเขาอ่ะก็จะรวมแบบ
อืม
ห้องพักสี่วันสามคืนบางโรงพยาบาลก็สามวันสองคืนแล้วแต่โรงพยาบาล
อืม อืม
เออซึ่งของเราเนี่ยก็คือเป็นสี่วันสามคืน
หกหมื่นเก้าพันบาท
ใช่
อืมอันนี้ของของโรงพยาบาลพญาไทนะ
อืม ใช่ก็คืออันเนี้ยเป็นแพ็กเกจแบบเหมาจ่ายคือไปถึงอ่ะคือจ่ายเงินจำนวนเนี้ยให้ให้ทางโรงพยาบาลแล้วแบบ
อืม ก็สามารถคลอดได้เลย
เออก็คลอดได้เลยไม่ต้องแบบมีมาจุกจิกจุกจิก
อืม
คือช่วงเนี้ยทุกโรงพยาบาลอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะทำแพ็กเกจแบบเหมาจ่ายหมดเพราะว่ามันดีตรงที่ว่าเราอ่ะประมาณแบบ
อืม อืม ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายของเราได้
อืม
เออว่าเท่าไหร่เราควรจะแบบมีเงินเท่าไหร่เพื่อไปไปโรงพยาบาลนี่นี่นี่อะไรเงี้ย
อืม budget เท่าไหร่ อืม อืม
ซึ่งเราก็ศึกษาได้
เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ก็จะมีเป็นห้องในแบบ
อืม
standard ที่เขาให้มาแบบนี้
ใช่
ซึ่งเราก็มันก็จะค่อนข้างเล็กนิดนึง
ใช่
สำหรับคนที่ญาติไม่เยอะก็อาจจะโอเค มันก็สะดวกแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ญาติทางเราเยอะ เราก็เลยไปหาห้องในรูปแบบใหม่ ซึ่งมันเป็น premium ward
ใช่
อืมไป
ซึ่งบอกก่อนว่า premium ward เนี่ย คือทางของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งเนี่ย เขาเพิ่งทำแบบวอร์ดใหม่มา
อืม อืม
เออ มันก็เลยแบบค่อนข้างสะอาด ค่อนข้างใหม่ มันก็แบบ
อืมโทนขาวหมดเลยเนาะตั้งแต่ทางเข้าไปเลย
เออเนาะ ใช่เราก็ว่าแบบมัน มันก็ดีดูแบบสะดวกกับคนนอน สะดวกกับคนมาเยี่ยมด้วย
อืม อืม
อืม แบบเข้ามาแล้วมันให้ feel ที่ดีอะไรประมาณเนี้ย
เข้าไปที่ห้องเราก็เห็นเลยว่ามันค่อนข้างกว้างเนาะ
อืม
เพราะว่าเราเลือกเป็นแบบ
ใช่
super deluxe
ใช่
ซึ่งมันก็จะมีเป็นห้อง connect ที่แบบเพิ่มออกไปอีก เป็นห้องที่ให้ให้ญาติเนี่ยสามารถมาพักได้
อืม
และในห้องของญาติก็ยังจะมีแบบเป็นครัวเล็กๆให้ มีทีวีให้ดูอีกต่างหาก
ใช่ คือเหมือนอารมณ์แบบ เอ้ย เราจะนอนอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบเอ้ย
อืม
ทุกคนเรียนเชิญห้องรับแขกเลยจ้ะแล้วก็ปิดประตูเราก็นอนได้
เออ
แบบทุกคนก็จะอยู่แบบอยู่ในห้องรับแขกไปอะไรอย่างเงี้ย คือคุณพ่อก็ไปรับแขกรับรองแขกอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม <laughs> อ่า
เออ มันก็แล้วแต่ความสะดวกของบ้าน ด้วยความที่บ้านเราอ่ะญาติเยอะ
อืม อืม
เออ เราก็เลยต้องแบบ
ดีไซน์ห้องแบบนี้
ใช่ เพื่อแบบให้ทุกคนสบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม รองรับได้ อืม
อืม ประมาณนั้น
อ่าฮะ
ก็ลองดูว่าแต่ละโรงพยาบาลอ่ะอืม
แต่ละที่ไม่เหมือนกัน
เป็นยังไง
อืม
ก็คือแบบอยากให้ทุกคนที่แบบ เออ ใกล้จะคลอดแล้วเนี่ย ลองวางแผนดูก่อน
อืม
คือจริงๆอ่ะ เราอ่ะขอพยาบาลเข้าไปดู
อืม
ห้องพักที่แบบเขาจะให้ในแพ็กเกจก่อนได้นะ
อืม
เออ เพื่อที่แบบเราจะวางแผนต่อไปอะไรประมาณเนี้ย
อี พี ที่แปดก็คร่าวๆ
จบแล้ว
ประมาณนี้ จบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย